Trials. The darkening mists shroud the radiant moon. Bound by blindness, one is cast into Mara with a sharp blade, yet still powerless against the demons. With this blade as my core, the inner self is purged. Unworthy. Blade fodder. No matter how you try to cleanse it, remnants of the past return with the snow. Powerless, unable to mend past animosities. All will be revealed in lunar flame. And so I wield my blade to the very end, until the stars have been cut down from the sky. This oath I will never forsake.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะครับผมด้วยราคา1,000 โลนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะวันนี้ผมก็เปิดไปประมาณกี่โลนะก็น่าจะเช็คได้นะครับอันนี้50ก็เกือบ10 โลนะก็ถือว่าเปิดไปเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะโดนเท่าไหร่นะ E6 น่าจะถึงนะแต่ไม่รู้ว่า Light Cone จะโดนมากน้อยแค่ไหนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับไป10 โล เสียหายไหมวะเสียหายไหม โอ้ไก่ซาวหน้าแน่นอน30ยังไม่ออกนะเฮ้ย28 28ผิดนะผิด ยัง38ครับอันนี้ยังไม่มีอะไรโผล่มาให้เห็นเลย48ยัง48ยังไม่เห็นวี่แววเลยโอ้โหเสียผมจะโดนผมโดนต่อว่าไหมเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย78ครับ โอเค อันนี้เหมือนจะไม่มีงานตีนะครับให้ผมดูอะไม่มีไม่หรือเปล่าว่าน่าจะไม่มีเด็ก โอเคเสีย เสีย เสีย โอเค เสียเรื่องเราเอ้ยสองตัวไหมสองตัวไหม งบมาจัดหนักครับอันนี้ เอ้ย แซมโฟไหมเอ้ยแถมได้โค้ดเนี่ย อันนี้ประมาณ78นิดนึงครับผมเขียนนึงนะคุณผู้ชม โอเค อันนึงผมอันนึงครับอันนึงนะอันนึงครับเสีย78ไม่ หลุดโอเค ไปต่อครับต่อเลย อ่ะเขียน ยัง เสีย เสีย เท่าไหร่เนี่ย98วันนี้ เอา29โอเคอันนี้นับใหม่นะ39ยางเสียผม ดูมือ โอ้ชีวิต โอ้ยัง49อ่ะโอ้โหนึกออก เฮ้ยต้องมาแล้วป่ะ ยัง อ่ะอันต่อไปมาแล้วครับ อ่า โอ้โหสุดใจ นี่แหละที่มาคำว่าลึกสุดใจ หนักหนัก แต่ อย่านะ อย่านะราคาแพงนะเสียผมอย่าว่านะ เฮ้ย ไม่ เอ้ยแถมเอาโอเคเอาอันนี้ก็เป็นเทโลเนี่ย เทโลเนี่ย10โอเค80ไม่ หลุด ไม่หลุดโอเค30ยัง อ่ะตีใหม่ตีใหม่โอเคมา เย็นเลยตอนนี้ ยังว่ะ เสีย ผมขอโทษ ยัง ยังยังยัง อันนี้แหละมาแล้วมาแล้ว มาไหม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย80ป่ะเดี๋ยว 71ไม่หลุดนะ หลุดไหมหลุดไหม 15อ่ะ เสีย อ่า โอเค65กา กัน อาการันตีเอา65การันตี ตัวเต็มๆเลย E 2นะอันนี้ E 2แล้ว เดี๋ยวมันมาไงวะนะ22 เอ่อ 22 เออ42เอ้ยมาแล้ว42มาเฮ้ย42 42ครับมีขอได้ก่อนได้ไหมเอา E 3แต่ E 3มันเพิ่มแค่ skill ใช่ไหมไม่เนี่ย มันต้อง E2 เธอ เฮ้ย อ้าว no 40 42โอ้ย ไล่คนเต็มครับอันนี้เสียครับผม เสียผมกำลังจะจัดการอะไรอยู่นิดนึงนะ ยัง บอกเลยอันนี้เจ็บ70นะ70การันตีโอเค ยัง มัน29 39อ่ะต่อไป49นะ59ยังว่ะ ดูเหมือนว่าเจมจะไม่ค่อยชอบที่เย็นๆเท่าไหร่เนี่ยส่วนใหญ่ชอบที่ร้อนๆ เออ 80แล้วกัน80แล้วก็ ค่าหลุดไปนี่เข้าใจผิด เฮ้ยหลุดนะอ๋อหลุดโอเค ชิพายแล้ว โอเค80หลุด อ๋อ โอเคเสียกูจบแล้ว การันตี เออ น่าจะ E3 แล้วป่ะ E เดี๋ยว E4 เดี๋ยว ถ้าใจผิดมันจะ E4 อะครับคุณผู้ชมอันนี้ พอไหวพอไหว สองตัวครับผม แต่ต้องอันนี้คือต้องเสียให้น้อยอะคืออะไรนี้คือห้ามหลุดแล้วอะถ้าอยากจะเสียงงบไปน้อยรอบเนี้ย30 30 40 50 10 50อะ 6อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ ที่ต่อไปมันต้อง80นี่อันนี้70ใช่ไหม80 80โอเค โอ้ เฮ้ยโมเนี้ย บอกเลยคุณผู้ชมตอนนี้เสียผมแบบผมว่าเริ่มจะมาไมเกรนแดกแล้วตอนนี้ โอ้ no E5 เอ่อ10โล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  เอ่อ ไม่หลุด โอ้ยโอ้โหไอ้สัส หูกูแตก โอ้ย มาเลยไอ้ดิเสียวิเสียกูหลุด เสีย เสียครับ เสียอีเสียไปอะไรครับ E7 E7 เออ เออคุณผู้ชมครับ เปิดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย71ใช่ไหมไม่ดิโลแรก78โลที่สอง80 คือประมาณ2โลแรกเนี่ยไม่หลุดนะแล้วก็71ออกตอนหลุด rate แล้วก็65การันตี42หลุด70การันตี80หลุด แล้วก็อีก80การันตีแล้วก็อีก80หลุด แล้วก็80การันตีแล้วก็อีก10โลไม่หลุด rate แถม E7 ให้ด้วย ก็ถือว่าหมดไปประมาณโอ้โห700ป่ะไม่ดิประมาณ690นะ ใช่ป่ะ อ่ะ ไลโคนเนี่ยโอกาสออกง่ายครับเพราะว่ามันโอกาสได้ประมาณ75 75โอเค ไอ้เหี้ยแม่ง ผมเผลอหลุดชื่อเสียไปเลยให้ผมเซ็นเซอร์ให้กัน ไอ้กี่โลอ่ะ แป๊บนึงนะ60นะ60แป๊บนึงเมื่อกี้70เมื่อกี้ผมไม่ได้นับอ่ะโอเค70ไม่หลุด โอเคไปต่อเลย10โล โลโห เดี๋ยวมีแต้มแลกเกลือถ้าเกิดเสียจะแลกก็แลกได้นะ เออ ถ้าจะ R5 เนี่ยอันนี้คือแบบต้องเสียให้น้อยสุดอ่ะ เพราะมันโอกาสหลุดน้อยถ้าคุณแบบไม่ดวงเกลือจริงๆนะ โอ้โหเรียนเขียนผมเขียนเป็นกระดานแบบเป็นแถบไปตอนนี้ กระดานเยอะมาก เท่าไหร่70 70ไม่ อืม26 36 46ไม่ออก เออ เอาโอยัง ชิป 66 66ไม่หลุด R R 1 R 2อันนี้ R น่าจะ R 3 R 3อยู่อันนี้ได้อยู่ครับแรกอันนี้ต้องลุ้นนะ ว่าจะ แลกเกลือเพิ่มเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ต้องแลกก็ได้นะคือถ้าอันนี้ได้ เออมันน่าเป็น R1 อ่ะชิ้นแรกอ่ะมันไม่ได้เหมือนตัวละครนะ เสียกูโดน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เกิดการเทคนิคนิดหน่อยนะไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน อ่ะโอเคดูทรงแล้วได้กด10โลเพิ่มแล้ว40 50นะ50 50ไม่หลุด โอเค มันก็จะติดเก็บไว้เสีย เสีย โอ้ย โอเคไม่หลุดนะ70โล70โลนะ 1010โลก็พอดีเป๊ะๆนะ จริงๆอ่ะมันได้ตอนนี้นะจริงอยู่10โลเนี่ยตีไปอ่ะแล้วก็แต้มเกลือเนี่ยเอาแรกไลฟ์โคนได้อ่ะจัดไปโอเคก็ โอเควันนี้ผมสรุปให้นะว่า ได้ครบตามเป้าหมายเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าได้พอดีเป๊ะๆได้ไงเป็นไงก็ไม่รู้นะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นขนาดนี้มันน่าจะมีแบบการันตีอะไรบ้างนะผมก็แอบแช่งๆอยู่นะ ผมก็แอบแช่งๆอยู่นะแต่ว่ามันก็นะ คุณผู้ชมก็ย้อนดูแล้วกันนะว่ามันเท่าไหร่ยังไงนะแต่ผมก็อาจจะมี สรุปตอนนี้เลยแล้วกันว่ามันตัวละครเนี่ยโดนเยอะนะโอกาสได้มันไม่ได้มัน50-50ไงแต่ไลท์โคนเนี่ยไม่หลุดเลยนะนี่คือข้อดี โอเคก็ถือว่าวันนี้ผมก็น่าจะไปนะครับผมสำหรับจริง ชื่ออะไรนะคือชื่อ จริงจริงเดียวครับผมกับไลท์โคนก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเหนื่อยกันพอสมควรแล้วไอคนนับเป็นเหนื่อยไอคนสุ่มเนี่ยมันน่าจะสนุกน่าดูนะเข้าเนื้อเน้นๆโอเควันนี้ผมไปบ๊ายบายเจอกัน